รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับรัตมณีกังวานไกลค่ะการเดินทางไปขอพรตามวัดต่างๆน่าจะช่วยทำให้ความเชื่อนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้จิตใจของเรานั้นมีที่พึ่งนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมไปที่ใดติดตามนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการน้องตามมาโดยตลอด โยมภาพบรรยากาศ ของ วันนี้เป็นภาพบรรยากาศของการจัดงาน บูชาครูครอบครูระลึกถึงครูบาอาจารย์และไหว้ครูบูชาครูบาอาจารย์ ของเราท่านทั้งหลาย ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านก็นับว่ามีครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เป็นบุรพาจารย์เป็นอาจารย์คนแรกของบุตรนะประเสริฐสุดกว่าใครใดๆในโลกนะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาร่วมพิธี การบูชาครูไหว้ครูยกครูไหว้ครูหรือครอบครู ซึ่ง ครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ เราบางคนบางท่านอาจจะต้องการศึกษาวิชาความรู้ใน เรื่องเวทมนต์คาถาต่างๆตำรา หมอยาตำราสารพัดตำราเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ เมื่อเรามีครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาวิชาความรู้มาแล้ว ถึงวันสำคัญสำคัญ เราก็มารวมพลังรวมความสามัคคีกัน จัดงานสักการะบุครูบาอาจารย์นะฮะที่เป็น ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเราวันนี้ ท่านอาจารย์ดร.เอกฤษณารายณ์รักษาซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาวิชาความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับท่านและท่านก็ยังเป็นครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษยานุศิษย์ของท่านอีกเป็นจำนวนมากฉะนั้น วันนี้ศิษยานุศิษย์ของ ท่านดร.เอกฤษณารายณ์รักษาและก็ศิษย์ของเราได้หลายท่านศิษย์ของ อกุ้งและอาจารย์กุ้งนะท่านก็เป็นผู้ที่มี วิชาความรู้ได้ศึกษาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์มาแล้วก็วันนี้คณะศิษยานุศิษย์ก็ได้มา ร่วมพิธี การไหว้ครูสักการะครูบาอาจารย์หรือว่าประกอบพิธีครอบครูบาอาจารย์ด้วยอีกส่วนหนึ่งก็วันนี้ท่านดร.เอกฤษท่านได้นำคณะศิษยานุศิษย์ของท่านมาร่วมประกอบพิธีบูชาครูบาอาจารย์ก็เชิญท่านดร.เอกฤษนารายณ์รักษาให้ได้ ให้ข้อคิดคติเตือนใจกับ ญาติโยมท่านสาธุชนหรือคณะศิษยานุศิษย์เราท่านทั้งหลายที่มีครูบาอาจารย์เราต้องกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ของท่าน ตลอดกาลตลอดเวลาก็เชิญท่านดร.อาจารย์เอกฤษนารายณ์รักษาให้ข้อคิดคติเตือนใจกับญาติโยมท่านสาธุชนสืบต่อไปก็ขอเจริญพร
ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมรายการนะครับแล้วก็ศิษยานุศิษย์นะครับของหลวงตาวิบูลย์พัฒนกิจนะครับแล้วก็ของอาจารย์กุ้งนะครับและทุกๆท่านที่วันนี้ได้มาร่วมบูชาคุณครูบาอาจารย์นะครับถือว่าเป็นงานมหามงคลอีกหนึ่งงานนะครับที่พวกเราทุกคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ประเสริฐคือได้มีโอกาส บูชาครูและก็ได้มีโอกาสตอบแทนคุณครูถึงแม้ว่าครูบางศาสตร์บางแขนงครูทั้งทางโลกครูทั้งทางธรรมตั้งแต่ให้วิชาความรู้เราให้เราได้เติบใหญ่ได้เรียนหนังสือหนังหาได้ประกอบสัมมาอาชีพหรือแม้แต่ครูทางธรรมตั้งแต่พระพุทธเจ้าและก็พระสงฆ์พระเจ้าอย่างท่านด็อกเตอร์หลวงตาวิบูลย์พัฒนกิจนะครับซึ่งเป็นครูทางธรรมที่สอนสั่งอบรมนะครับให้เรามีจิตตื่นรู้ในบาปบุญคุณโทษรู้ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราควรที่จะ มีชีวิตอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรให้มีคุณค่าให้สมกับความเป็นมนุษย์ประเสริฐเพราะนั้นเนี่ยครูเนี่ยเหมือนกับที่ ท่านหลวงตาด้านได้พูดเอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับว่าครูเนี่ยสารพัดครูเลยไม่ว่าจะเป็นครูตัดผมครูทำอาหารครูที่สอนธรรมครูที่ให้วิชาความรู้ครูศาสตร์ครูศิลป์แม้กระทั่งหมอก็ดีนักวิทยาศาสตร์ก็ดีล้วนแล้วแต่มีครูมาทางนั้นบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นบุคคลที่ระลึกถึงพระคุณครูเนี่ยบุคคลนั้นจะเจริญนะครับเจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรมและเป็นบุคคลที่สามารถมีจิตตื่นรู้และสามารถรู้และเข้าใจว่าสิ่งที่เราได้รับการถ่ายทอดมาแล้วเราได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยจิตที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยเราควรดำรงชีวิตยังไงและในทุกๆปีทุกๆครั้งนะครับที่เราได้มีโอกาสบูชาได้มีโอกาสจัดประรำพิธีนะครับบูชาคุณครูบาอาจารย์นั่นเขาเรียกว่าสิ่งที่เราได้มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์นั่นแสดงว่าเราเป็นบุคคลหนึ่งที่จะได้รับพรอันบริสุทธิ์รับบุญอันบริสุทธิ์รับสิ่งอันเป็นมงคลมาสู่กายสู่จิตวิญญาณบางทีเนี่ย สิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้แต่เราสัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์เหมือนกับลมหายใจของมนุษย์ เราจับต้องได้ไหมเราจับต้องไม่ได้แต่เรารู้ว่าลมหายใจนั้นมีจริงบุญกุศลคุณงามความดีสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นทางกายทางจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยนะครับสัมผัสไม่ได้แต่เรารู้สึกได้ว่าบุญคืออะไรบาปคืออะไรอะไรคือกรรมดีอะไรคือกรรมชั่วอะไรคือควรที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ต่อโลกมนุษย์ครูบาอาจารย์ได้สอนสั่งอบรมมาหมดแล้วว่าเราเกิดมาแล้วนอกจากเราบูชาครูบาอาจารย์แล้วเราต้องนำสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เคยอบรมสั่งสอน อบรมมาสอนให้เรานั้นได้เดินตามประพฤติตามปฏิบัติตามตั้งแต่พระพุทธเจ้า ไล่จนถึงพ่อแม่ของเราที่ตั้งท้องเรามาอุ้มท้องเรามา9 เดือนพอคลอดเรามาแล้วพ่อแม่ทำไมพยายามปลูกฝังพยายามสอนสั่งสิ่งที่ดีๆให้เรานั้นได้ทำไมสร้างคุณค่าความเป็นมนุษย์ให้กับตัวตนของเราสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราสร้างได้เราทำได้เราบูชาครูแล้วเรายังนำสิ่งที่ครูบาอาจารย์ส่งต่อมาจากบรรพบุรุษจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันวันหนึ่งเราก็ลาลับโลกใบนี้เราได้เป็นตัวอย่างเป็นต้นบุญที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีนำสิ่งที่ดีๆที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้พ่อแม่ทิ้งไว้ให้กับเราครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทิ้งไว้ให้กับเราเราส่งต่อให้ลูกให้หลานนั่นแสดงว่านอกจากเรามีครูดีแล้ว เราได้นำสิ่งที่ดีๆที่ครูบาอาจารย์สอนแล้วเรายังส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานอีกเขาถือว่านี่แหละคือครูชั้นยอดเปรียบดัง หลวงตานะครับหลวงตาได้นำเอาวิชาธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อหลวงตาได้ทำไมมีจิตตื่นรู้แล้วได้เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วได้ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์มาใช้ในชีวิตแล้วหลวงตาส่งต่อให้กับหมู่มวลมนุษย์หลวงตาเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ที่เรียกว่าสุดยอดแห่งครูบาอาจารย์ ชุบชีวิตมนุษย์ ทำให้มนุษย์ได้มีดวงตาเห็นธรรมนำพาศิษยานุศิษย์ประกอบกรรมดีมากมายในวัดหัวกระบือเป็นแบบอย่างบูรพะครูบาอาจารย์ที่ดีที่เราควรเดินตามที่เราควรเคารพที่เราควรทำไม ทำตามในสิ่งที่ท่านได้พยายามอบรมสั่งสอนไม่มีวันเหน็ดไม่มีวันเหนื่อยทั้งที่ภารกิจของท่านวันวันหนึ่งเช้าเอ่ยกลางวันเอ่ยบ่ายเอ่ยเย็นเอ่ยเดี๋ยวหลวงตาก็ต้องไปทำภารกิจแบบไม่เหน็ดเหนื่อยเลยหลวงตาใช้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช้จิตที่ตื่นรู้ที่รับส่งต่อมาจากพระพุทธเจ้ารับธรรมมาแล้วไม่ใช่แค่เป็นพระสงฆ์เจ้าแต่ได้ทำไมใช้กายที่เป็นประโยชน์ใช้จิตดีที่เป็นประโยชน์ใช้กายเวทนาจิตธรรมที่มีจิตตื่นรู้ใช้เวลาทุกวันทุกขณะจิต ที่ทำไมครับให้เกิดประโยชน์ที่สุดตราบจนกว่าจะหมดลมหายใจหลวงตาไม่เคยเหน็ดไม่เคยเหนื่อยเลยและทำไมครับบุญกุศลบารมีที่ท่านเป็นแบบอย่างเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ร่างกายสังขารของท่าน แข็งแรงภายใน และภายนอกสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นบุญญาฤทธิ์เป็นบารมีเป็นฤทธิ์มีปัญญาอันเป็นฤทธิ์เป็นแบบอย่างที่เราสมควรจะเดินรอยตาม นะครับซึ่งที่เราทำไมไม่ใช่แค่บูชาอย่างเดียวเราสามารถน้อมนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนสิ่งที่ดีๆที่หลวงตา พยายามนำพาให้พวกเราเนี่ยได้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นไม่ใช่แค่มารับพรรับบุญรับบารมีเท่านั้นเราสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันเดินตามและเราไปทำไมครับเป็นมนุษย์ประเสริฐเดินตามเป็นผ้าขาว เป็นผ้าขาวที่เดินเจริญรอยตามผ้าเหลืองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราควรที่จะทำไมครับนอกจากบูชาแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเราควรทำตามและเดินเจริญรอยตามนี่คือสิ่งที่อยากฝากให้ไว้นะครับว่าศิษยานุศิษย์ของหลวงตาณวัดหัวกระบือและก็ศิษยานุศิษย์ของอาจารย์กุ้งนะครับและทุกๆคนทุกๆท่านถือว่าเราได้ส่งต่อสิ่งที่ดีๆเท่าร่วมกันและทำคุณงามความดีด้วยการคิดดีพูดดีทำดีบูชาครูบาอาจารย์ของเราเพราะนั้นวันนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่รู้สึกว่าได้มีโอกาสมาทำพิธีได้มีโอกาสมาบูชาครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสมาประกอบพิธีกรรมก็รู้สึกเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเกียรติและก็ขอบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าบูชาครูบาอาจารย์บิดรมารดาและบูชาพระสงฆ์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่นำพาพวกเราเป็นแบบอย่างนำพาพวกเราสร้างกรรมดีโดยตลอดไปและทุกๆปีทุกๆชีวิตจิตวิญญาณได้บูชาครูบาอาจารย์ร่วมกันครับ หลวงตาเป่าปิดเลยครับ
ญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้รับ <coughs> ฟังข้อคิดเห็นคติธรรมข้อคติเตือนใจจากท่าน อาจารย์ดร.เอกฤษณารายณ์รักษา ได้ <coughs> กล่าวถึงว่าเราท่านทั้งหลายทุกคนมีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นั้นเรามีทั้งทางโลกและก็ทางธรรม นะทุกคนมีครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกทางธรรมแม้จะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็มีครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะ องค์พระศาสดาทุกศาสนานั้นเป็นครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ร่วมประกาศพระศาสนาหรือประกาศศาสนาของแต่ละศาสนานั่นเป็นครูบาอาจารย์ของเราท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนนั้น จะศาสนาใดก็ตามมีครูบาอาจารย์เหมือนกันทั้งหมดฉะนั้น ในวันนี้ คณะ ศิษยานุศิษย์นะและก็ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ก็ยังสามารถปฏิบัติ บูชาครูบาอาจารย์ได้ตลอดกาลตลอดเวลาโดยเฉพาะที่เรา ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนานี่เป็นการครูบูชาครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปกราบไหว้นอบน้อมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาครูบาอาจารย์แล้วก็แม้แต่ไม่ใช่เฉพาะมวลมนุษย์โยมสัตว์เดรัจฉานเขาก็ยัง มีจิตกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์บางโยมจะเห็นได้บางท่าน ในสื่อสารมวลชนโซเชียลแม้แต่สุนัข เขายังนะสุนัขช้างอะไรสารพัดสัตว์วัวควายเขากราบเขาไหว้เป็นได้นี่เขา ระลึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์เราจะเห็นได้ว่า บางทีสุนัข โยมพระท่านจัดของไว้ถวายพระก็บูชาถวายข้าวพระเขาก็ไปนั่งไปหมอบนะพอบอกว่าลาข้าวพระเขาก็ถอยออก ช้างหมอบกราบนี่เขาก็บูชาถือว่าทุกคนมีครูบาอาจารย์และผู้ที่กตัญญูคือรู้คุณกตเวทีตอบแทนพระคุณครูบาอาจารย์นั้น เป็นผู้ที่ ไม่ตกต่ำโบราณบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำอะไรก็ไม่ประสบอุปสรรคมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลตลอดเวลานะวันนี้เราก็ใช้สถานที่อุโบสถหลังใหม่ หลังใหญ่ๆเนื้อที่400ตารางวาเป็นสถานที่จัด พิธีไหว้สักการะครูบาอาจารย์หรือครอบครูพ่อครูปู่ฤาษีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จณ อุโบสถหลังนี้ยันญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรจะมาร่วมสร้างอุโบสถ ไม้สัก3ชั้นหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวานี้ก็เชื้อเชิญเจริญพรนะหรือว่ามากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็อย่าลืมมาขึ้นมาชมอุโบสถหลังนี้ขณะนี้กำลัง ออกเขียนแบบแล้วชั้นนี้จะเป็น ศิลปะจีนทั้งหมดนะชั้นนี้เขียนแบบเรียบร้อยออกแบบแล้วนะก็ภายในไม่ช้าอุโบสถหลังนี้ชั้นที่1นี้จะเป็นแบบจีนชั้นที่2จะเป็นยุโรปนะชั้นที่3จะเป็นของเขาเรียกทรงของไทยเพราะฉะนั้นเรามีเขาเรียกอุโบสถประกอบด้วย3ยุค3ลักษณะนะ ญาติโยมมีโอกาสเที่ยวเชิญเจริญพรนำมาเที่ยวมาชมหรือว่า มีโอกาสก็มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีไว้เป็นกำไรชีวิตบุญจะตามติดชีวิตเราได้ตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้กล้าวพร้อมท่านดร.เอกฤษณารายณ์รักษาทีมงาน และช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ ป่าทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์พ่อครูปู่ฤาษีทั้ง108ตนแล้วก็องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล่าวขอกราบอาราธนาขอเชิญท่าน เสด็จลงมา สมัครสมัคคีสมัครสมานสมัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขอเชิญท่านจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีพระองค์ทรงมี พระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่มีความกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนพระคุณครูบาอาจารย์หรือท่านผู้มีพระคุณทุกท่านขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
ขอเจริญพร
ุ อนุโมทามิ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะคะ และอย่าลืมค่ะ หากท่านผู้ชมนั้นรับชมย้อนหลังทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะช่องทางใด คอมเมนต์ของทุกๆท่านนั้นมีความหมายค่ะ เราจะจัดส่งของที่ระลึกให้ในการคัดเลือกของเราด้วยนะคะ วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ